บายศรีเทวนาคา ศรัทธาเชื่อมั่นในพุทธศาสนา
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูการประกอบบายศรีไหว้บูชาท้าวอสุรินทราหูกันนะคะ เป็นบายศรีลักษณะชั้นเดียว เราจะทำเป็นชั้นเดียวก็ได้หรือว่าสองชั้นก็ได้ มันขึ้นอยู่กับพานนะ ตัวพานนะคะ อันนี้เป็นบายศรีไหว้บูชาท้าวอสุรินทราหู จะมีทั้งหมด 12 ช่อนะคะ 12 ช่อ โดยใช้ช่อแม่เก้าเป็นช่อรับ ช่อลงนะคะ เป็นช่อรับหรือช่อลง เป็นแม่เก้านี่เป็นกำลังของพระเกศนะคะ เราจะติดเป็นฐานแรก ฐานแรกใช้สามช่อนะคะ เป็นสามช่อ เราจะทำเป็นบายศรีเป็นไหว้องค์วิสุทธิเทพ บริสุทธิ์ บริสุทธิคุณหรือไหว้สาบูชาเทพเทวดา อันนี้ไหว้บูชาท้าวอสุรินทราหู โดยเฉพาะเป็นบายศรีอิติวิวังโส คือผู้สงบสุขอยู่ หรือผู้ที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ เป็นผู้ที่เลิศ เป็นผู้ประเสริฐ อันนี้คำว่าอิติวิวังโส เป็นบายศรีของพ่ออสุรินทราหู ท้าวอสุรินทราหูนะคะ เป็นบายศรีที่ใช้ทั้งหมดแม่เก้าเป็นช่อลงสามช่อกับช่อขึ้น ขนานกันกับแม่เก้าก็เป็นแม่เก้ายกกำลังปัตตภีก็คือ 15,000 นิ้วนะคะ เราใช้เป็นขนานกัน เป็นช่อขึ้นช่อลง เป็นช่อรับกัน อันนี้ยกกำลังปัตตภีเป็นกำลังของแผ่นดินไว้เวลาดาวนพเคราะห์ของอสุรินทราหูอย่างนี้ เรียกว่าดาวพระราหูโคจรมาพบ หรือว่าโคจรมาอย่างนี้เราก็ทำไหว้บูชาเพื่อไม่ให้ดวงชะตาเราตก หรือว่าดวงชะตาเราไม่ คือปัดเป่าสิ่งที่ว่าไม่ดีออกไป อันนี้มันเป็นบายศรีไหว้บูชาท่านโดยเฉพาะ แล้วก็ อีกช่อน อันนี้กำลังติด บายศรีแม่12เป็นช่อลงนะคะ มีแม่ 9อันยกกำลังปัตตภีแล้วก็แม่12เป็นช่อลงอีกเหมือนกัน3ช่อเหมือนกัน อันนี้จะติดอีก3ช่อ ติดสับวางกันระหว่างแม่9นะคะเนี่ย แม่12แล้วเราจะติดเป็นแม่ขึ้นก็ได้เป็นแม่แต่ว่าติดเป็นฐานที่2แม่12ฐานที่2ก็ได้ ถ้าเราจะทำเป็น2ชั้นอันนี้ถ้าทำชั้นเดียวก็ติดเป็นช่อชั้นเดียวกับแม่9เป็นช่อลง อันนี้ เป็นบายศรีชั้นเดียว ทำเป็นชั้นเดียวนะคะอันนี้มันพานใหญ่ก็เลยใช้เป็นช่อลง ติดชั้นเดียวกันกับแม่9แม่12กำลังพระราหูเนี่ยแหละค่ะ อันติดให้ดู ภาพอาจจะไม่คมชัดหรือว่าดูอาจจะ สีอาจจะไม่สดใส เพราะว่าติดตอนคืน มันเป็นกระปล้องด้วย ติดกำลังพระราหู บายศรีไหว้บูชาท้าวอสุรินทราหู เป็น กึ่งเทพกึ่งในรูปลักษณ์ของ พญายักษ์แต่ว่าจริงๆแล้วท่านก็คือเทวดาองค์หนึ่งเหมือนกัน ผู้ที่ได้คำพยากรณ์จากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปรารถนาพุทธภูมินะคะท้าวอสุรินทราหู เป็นผู้ที่จะได้มาตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกในภพหนึ่งชาติหนึ่ง ในเบื้องหน้า อันนี้เป็นแม่16ช่อฟ้านะคะ ติดขนานกันกับแม่12ช่อลงนะคะอันนี้เป็นช่อฟ้าช่อขึ้น เป็นบายศรีชั้นเดียว ใช้ทั้งหมด12ช่อนะคะ ช่อขึ้น6ช่อช่อลง6ช่อเป็น12ช่อพอดี เราจะสับวางกัน แม่เก้ายกกำลังปัตตภีกับแม่16ช่อฟ้าอันนี้มันจะสับวางกัน แม่เก้ากำลังพระเกศกับ แม่12กำลังพระราหูอันนี้ก็ จะสับวางกัน เป็นช่อลง อันนี้เป็นช่อขึ้น แม่16ช่อฟ้า สับวางกะแม่15เอ้ยแม่เก้ายกกำลังปัตตภีก็คือ15,000นิ้วนะคะ เป็นบายศรีไหว้บูชาท้าวอสุรินทราหู บายศรีช่อฟ้านะคะ ช่อฟ้าแม่16ใช้ 4,000 นิ้วนะคะ ตัวแล้วตัวบายศรีข้างหน้านั้นเราตัวบายศรีจริงๆแล้วช่อฟ้า4กับช่อธรรมดาก็ 12,000 นิ้ว รวมกับตัวช่อฟ้าอีก 4,000 นิ้วก็เป็น 16,000 นิ้วพอดีทำในอันนี้ทำตามลักษณะพานนะคะ ได้ทำเป็นชั้นเดียวทำสองชั้นก็ใช้16ช่อเหมือนใช้12ช่อเหมือนเดิมก็คือใช้แม่เดียวกันลักษณะเดียวกันแต่เราติดเป็นสองชั้นสองชั้นสองชั้นก็คือหมายความว่าเราติดแม่เก้ากำลังพระเกศเนี่ยเป็นช่อลงขนานกันกับแม่เก้ากำลังพระปัตตภีเนี่ยขนานกันเสร็จแล้วเราก็ติดแม่12เป็นช่อขึ้นฐานแรกสับวางกับแม่เก้ากำลังพระเกศเสร็จแล้วเราก็ติดฐานที่สองก็เป็นแม่16ช่อฟ้า3ช่อแค่นั้น มันขึ้นอยู่กับพานนะคะใช้ตัวเดียวกันก็แค่12ช่อ ตัวบายศรีมันจะมีแม่เก้า3ช่อแม่เก้ายกกำลังพระปัตตภี3ช่อแม่12 3ช่อกับแม่16ช่อฟ้าเนี่ย3ช่อเป็นบายศรีไหว้บูชาท้าวอสุรินทราหูโดยเฉพาะนะคะเป็นบายศรีอิติวิวังโสก็จะประมาณนี้นะคะ หาก FC ท่านใด จะเอาไปต่อยอดทำไหว้บูชาก็ได้นะคะ หรือสงสัยว่าบายศรีช่อไหน จะให้ประกอบให้ดูหรือว่าประกอบตัวบายศรีให้ดูก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะ เอาไปทำเป็นต่อยอดใช้บูชา เองก็ได้ เราไม่หวงวิธีการทำวิธีการติดนะคะ อันนี้คอมเมนต์มาถามก็ได้นะคะ หากสงสัย ขอบคุณมากค่ะ